สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ไพนะครับ เพิ่นเป็นคนฝันแม่นพี่น้องถือเลขเบิดปีนะครับ เพิ่นมีโชคล่าสุดในห้าหนึ่งเต็มๆนะครับ ฝันสามคืนซ้อนนะครับ พอดีเพิ่นดูแลสามีที่ป่วยติดเตียงนะครับ เพิ่นว่าบ่มีเงินซื้อหลายนะครับซื้อทีละห้าบาทสิบบาทนะครับ อยากแบ่งปันหมอรวยเป็นสะพานบุญให้นะครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี มีโชคนะครับเพิ่นว่าเพื่อได้ช่วยเหลือคุณตาได้ในค่ารักษาพยาบาลนะครับ เพิ่นอยากให้หมอรวยเอาแนวทางมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็ลองตามคุณยายไพ่เบิ่งเด้อนะครับ เพิ่นเป็นคนฝันแม่นมีโชคตลอดทั้งปีเลยครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
ห้องแล้วสา ธุ
โอ้อีพ่อเป็นหยังล่ะแม่
เอ้ย
อีพ่อแล้วเป็นหยัง
เป็นคนพิการเป็นคนป่วยติดเตียงน่ะ
ปวดขาสิ
ปวดขาย่างบ่ค่อยได้เด้อพ่อ
บ่
มันมาฉีดยาวัคซีนนี่ล่ะ
โอ้สิบ่สิ้นแล้วย่างบ่ได้เลย
เลยลงขา
อืม
ลงขาเนาะอืมมันก็อาจสิบ่เป็นน้ำวัคซีนก็ได้อาจสิเป็นน้ำช่วงเฮา
ตัวเราเป็นอืม
บ่แข็งแรงเนาะอืมฉีดยาเข้าไปมันก็เลย
มันเฮ็ดเวียกหนัก
อืมมันนำเวียกหนักนำ
มันก็เลยอัน
แบกมันคักโพด
แบบมันเห็นบ่
อืมรับจ้างแต่กี้
รับจ้างไม่พอแล้ว
ลงพื้น
แม่นก็ไปนำ
ขยันเนาะ
ลงพื้น
กันกับหมู่ยายหอยแต่กี้
เออ
ไปน้องๆอยู่
ลงพื้น
นะครับ คุณแม่เราก็ดูแลคุณพ่อเนาะ
แม่นบ่ได้ไปไสดอกอยู่
บ่ได้ไปใส่แต่ว่าไอ้แม่ก็ได้ได้ได้เงินได้เงินได้ใส่ยาย
ก็อาศัยเงินอันนี้ล่ะ หึ
ได้เงินได้ใส่ล่ะ
ลางเที่ยก็ถือเลขก็ต่อกันไปก็เงินเดือนผู้เฒ่าได้เงินเดือนผู้เฒ่า
เงินผู้เฒ่าเนี่ยถือเลขเนี่ย
อืมถือเลข
ส่วนใหญ่มันถือเลขติยาย
ส่วนใหญ่ถือเลขเลขเขาจุนเกียร์คันก็ยังว่าอั่นคันแม่นผู้มีเงินเนาะนี่เว้าคือเว้าซื้อแต่ตัวละยี่สิบบาทหนึ่งคันคันคนมีเงินที่ข้อยว่าโอ๊ย
ว้าย รวยเนาะ
ผู้ใดก็ว่าผู้ใดก็ว่า
อืมคงสิ
คือบ่ซื้อหลายกว่านี้นะโอ๊ยจักละบ่มีเงินคันออกจากปากหลายสิผู้อยู่นี่ก็สิบ่ได้กิน
อืมพอแล้วก็ป่วยงานบ่ได้เนาะ
อืมก็บ่ได้ไปรับจ้างทางใดก็อยู่นำกันอยู่
อืมก็ยายก็บ่ได้รับจ้าง
บ่แต่เงินเดือนเจ้าของหนึ่งแหม
ก็มีแต่เงินผู้เฒ่าพ่อใหญ่กับเงินยาย
แม่น
บัดนี้ก็มีเงินถือเลขจุนเกียร์เนี่ย
จุนเจียเคยบ่มีไปบ่ถึงว่ารวย
แต่ว่าก็บ่ได้ บ่ได้ซื้อหลายคือหมู่
แม่นก็
ให้ซื้อห้าร้อยหกร้อย
เออ นี่ล่ะ
ก็ก็ย้านบ่ถูก
อืม
แต่ว่าจริงๆมันก็ถืออยู่
ถูกอยู่
แต่ว่าก็เฮาเนี่ยบ่
แต่ว่าผู้อื่นมองแล้วว่าคือซื้อน้อยแท้ถือซุงวดปานนี้
อืม
เทวดาเลี้ยงเจ้าติคนนี่ว่าคนว่าไปเด้อ
แม่นๆยาย
เทวดาเลี้ยงเจ้าติมันก็จนจั่งซี้ล่ะมัน
มันก็จั่งซี้ล่ะเทวดาเนาะมันก็บ่แม่นแต่เทวดาเด้พ่อปู่พ่อแม่พี่น้อง
บ่มีหยัง อืม
ปู่ย่าตายายเฮาผู้รักษาเฮาก็มี
แต่เรือนหลังนี่ถือดีดี
ติยาย
เดือนก่อนน่ะเรียนงวดจนว่าสุดเดือนเลย
ป๊าด
จนว่าเงินข้อยก็ได้
อืม
เออก็มีเงินขึ้นหลายเติบอยู่เดะ
เรื่องว่าโอ้ยเรื่องว่าเรื่องว่าแล้วหมอเลยโอ้ยเหลือตัวนี้พอไงก็พอดีว่าบอกกับยายว่าเออยายขอเป็นแนวทางแหน่
เออ
อยากแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
เอฟ ซี เฮามันมีทั่วประเทศ
เออ มันแม่น
บัดนี้ตั้งอีพ่อป่วยสิให้เจ้ามีโชคนำเขาเจ้าก็อยากซอย
อืม
ผู้นี้ร้อยหนึ่งผู้นั้นสองร้อยผู้นี้ห้าร้อย
เออ อืม
มันก็เป็นหลายบาท
มันก็เป็นหลายบาทคือว่า
อืม มันก็พ่อได้ซอยพอซอยเมียนะ
แม่น
หมอรวยก็
คนไกลทางคนเหลือตัวคนกับปอนให้เล่า
นั่นสั่นล่ะนั่นล่ะหมอรวยไว้สั่นล่ะ
ปีใหม่นั่นบักหลานมา
ความคิดผมนะ
อืม
คือจะแม่ถือเลขที่เรายี่สิบบาทสามสิบบาท
อืม
นี่แม่ก็มาแบ่งปัน
แม่
หมอรวยน้ำซะเป็นหยัง
คนคนขอก็ให้ไปซื้อขนมขนมไปจังซี้
อืมเพราะว่าให้แบ่งปันหมอรวยกับซ้ำแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศ
แม่น
ถ้าเจ้าถือน้ำกับพ่อได้ซอยพอ
แม่น
ให้เพิ่นได้
แต่ว่าเลขสิมีศูนย์
อืมคือว่าปีใหม่ถือแต่แม่
เอ้าก็ยังว่าก็ถือใส่วันที่สองว่าหั่นเออวันที่สองก็คัก
เจ้ คือว่าฝันสองสามคืนใช่ไหม
ฝันสามคืนคืนหลังไปบัดวันที่สองมาแม่นอีหลีเลย
เอาฝันยังไงแม่สามคืนน่ะ
สามคืนก็ฝันว่าอั่นเขามาให้จังซั่นจังซี้มีเด็กน้อยมาบอก ไปจังซี้แหม
ถึงสามคืนเลย
สามคืน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียว
ป๊าด
มาเอาหาหนึ่งนี่แหม
เออเออ
อันเทิงย้านแม่นหาศูนย์นี่ก็ก็สิว่าจั่งซั้นฝันบักอยู่เรือนนี่ล่ะว่าอั่นขี่รถไปอั่นแม่ก็เลยไปไปนำยางรถเลยแตกยางมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะเลยเหลือล้อเดียวมันยกล้อเดียวขึ้นนั่นไอ้นี่มันลูกมันสิเป็นหาบ่ว่าซั้น
อืม ครับ อืม
ตูเตะใส่ลูกชายเจ้าของเด้ที่แม่สิสอนก็ไว้สอนว่ายางรถแตกล้อหนึ่ง
ครับ
บาดนี้ฮอดคือรุ่นมามาฝันว่าอั่นแถหัวเอาเด็กน้อยมาโลนหัวให้มาล้างหัวให้พะนะ
อืม ครับ
นอนจั่งซี้ล่ะเด็กน้อยเด็กน้อยไสล่ะมาเอาน้ำมาถอกใส่หัวล้างให้นะ เอ้าจั่งใดก็มีคันบ่หาหนึ่งก็หาศูนย์เด้อหัวนี่
อืม
ก็สิหัวหาบ่ล่ะ
ครับ
น้ำก็สิเป็นหนึ่งอยู่ฝันแต่เด็กน้อย
อืม คือปีตั้งปีก่อนวันนี้แม่ถือตลอดเล่นบ่
อั่น
ถือเว้นแน่เขาแนว
เออเว้นว่าหั้นน่ะ
เขาเกือบทุกงวด
บ่บ่เว้นเลยบ่เว้นเลยจนว่าเบิดเดือน
เจ้
อืมบัดนี้มามาเว้นอั่นเดือนเดียวเราเราสิสิ้นเดือนบัดนี้วันที่สอง
อื ม ครับ
มันมันสิเริ่มฝันอีกแหม
ครับผม
สามคืนแหมตั้งแต่มาวันที่สองพอดี
ตาดเนาะ
แล้วมื้อนั้นมื้อข้อยเว้ากับเจ้าก็ยังว่ามาหากันเด้ออั่นฮอดมื้อ
อืมหมอรวยไปพุ่น
เออนั่นล่ะ
ไปหนองบัวลำพูไปส่งพระ
อืม
ก็เลยมาจุลหุบมาเลยบ่ได้มาเอา
อืมก็เว้าหยอกกันเนาะ
ครับก็ได้ยินข่าวน้องมีแม่แล้วว่าแม่ก็ถือเรื่อยๆอยู่
อืม
ก็ว่าสิมาเอาละใจมื้อนั้นแต่เพิ่นน่ะล่ะได้ไปส่งพระ
นั่นล่ะยายตุ่มก็เอามาก็เบิ่งแหน่ก็ให้เป็นลาวเบิ่งเอาเด้
อืม เออผมไปพุ่นแล้วน้อง น้องบัวลำพูส่งพระล่ะก็สิบ่ได้มาเอา
อืม
ก็เลยมาตามแนวทางความฝันคุณแม่เพื่อว่าสิได้สอยพอเนาะมื้อนี้ฝันไปแม่
อืม ก็ยังว่างวดนี้เป็นตอมๆ
อืมๆ
ตอมๆมาแล้วเด้เมื่อคืน
พอเป็นต่อยต่อยๆมาแล้ว
ต่อยมาแล้วแต่ว่าย้านมีศูนย์
ยันมีศูนย์มายังวันเนี่ย
มันมีศูนย์กับเก้าอยู่นั่นกับสี่
อืม ศูนย์หกเก้ากับสี่แยกฝันจังใดหรือเป็นคนมาบอก
ฝันว่า ฮะ
คนมาบอกหรือเป็นฝัน
อั่นฝัน อันนี้ อันนี้ฝันเป็นปัญหาอยู่ดอกอั่นเดี๋ยวใกล้มื้อก่อน
เออเออลองบอกสู้ โอ้
ใกล้มื้อก่อน
เอาบอกจังหน่อยนะแม่พ่อ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ชายนี่ล่ะ
ครับ
มามามาให้น่ะแต่ว่าศูนย์ศูนย์จักมาเฮ็ดอิหยังให้ดอกศูนย์คักจังว่าย้านมันเก้าสี่ศูนย์ก็เข้ากันเลขสามตัว
อืม
จังย้านมันสี่ศูนย์จั่งใดก็ยังว่าว่าอยู่นะ
โอ้แต่เป็นผู้เฒ่ามาบอก
แม่น
บ่ได้บอกเป็นตัวเลขแต่ว่ามีศูนย์ให้ซื่อ
แต่ว่าศูนย์นี่ย้านอยู่ดอก
อืมคุณแม่ให้หมอเลยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ว่าจั่งใด
ฮะ
แม่ตีว่าจั่งใด
ผู้แม่น่ะสิตีเอาคันคันบ่แม่นอันเก้าศูนย์ก็สิแม่นสี่ศูนย์
ไอ้สามตัวเป็นเก้าสี่ศูนย์นี่แย่ว่าหรือ
แม่น
เอาเอาเก้าเอาสามตัวก่อนเนาะ
อืมคันคันแม่นเฮาโตดนี่สิแม่นสี่เก้าศูนย์จังซี่นะ
อืมเก้าศูนย์ ตัวสนะสี่เก้าศูนย์เนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าให้เน้นก็คือเน้นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์สี่ศูนย์นี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะตัวนี้เด้อตัวเน้นเด้อนี่เด้อแม่น
นี่สองคู่เนาะแม่เนาะ
แม่นมัน
เดี๋ยวเราจะมาตามคุณแม่อีก เลาะเลขสิออกเนาะแม่เนาะ
แม่น
สิมาตามให้นะครับ
แม่น
คุณแม่เราว่าเราเข้าเบิดปีว่าหั่นเนี่ย
มันมันสิเป็นเลขบนเท่าใดบัด
อืมเข้าเบิดปีนะครับเพิ่นก็ว่าได้บ่ได้เงินใส่ดอกมาจุนเกียร์พ่อใหญ่ก็มีแต่เงินเทวดาเลี้ยง
ค่ะ
แล้วกับเงินผู้เฒ่า
แม่นกินแต่เงิน
แต่ว่าแม่เราบ่กล้าซื้อหลาย
บ่แล้วคันซื้อมันก็สิบ่มีแนวกิน
อืมเฮาก็แนวบ่ฮู้เนาะแม่เนาะ
ขาดอืม
เฮาก็อย่ามันขาดตองเนาะ
เฮาเฮาเฮาก็เสี่ยง
เอานะครับคุณแม่ว่าผู้เฒ่าเด้อนะครับอ่า
สาธุเด้อเทวดาก็ได้
อืมให้ถือ ให้ซอยคุณแม่เด้อ
เจ้าแม่นางธรณีให้ซอยให้ซอยเหลือคนยากจนนี่ล่ะมันจั่งสิได้บุญหลายๆสาธุ
อืม อ่ะถือตรงๆแม่อ่ะถือตรงๆนะแม่เอาแม่ถือตรงๆถือจังซี่เด้อแม่เด้อ
อืม
อ่านี่แม่เออ
เนี่ยซอยเหลือคนยากจนจั่งซี้ล่ะ
อ่ะ ครับคุณแม่ไพ่เพิ่นว่า
จั่งสิได้บุญหลายแม่ไพล่ะ
มีผู้เฒ่า ครับ
ค้ำชูพ่อใหญ่สมานอยู่นี่
ครับผม
เป็นคนพิการป่วยติดเตียง บ่มีหยังดอก
มีแต่ความฝันแม่ฝันนะแม่เนาะ
มีแต่ความฝันกินนำเงินเทวดา
เอามาให้เนาะ
โปรดเลี้ยงให้เกีย
อืมอ่ะสวัสดีมาอ่ะ
ลูกหลานไว้เถอะ สาธุ
เอานะครับคุณแม่ก็ว่ามี ผู้เฒ่าเนาะมาศูนย์ให้เนาะแม่เนาะ
แม่น
สี่ศูนย์นี่แม่มันจะใส่สี่ศูนย์
อันที่สุดน้องก็ยังว่าผู้เฒ่ามาหา แม่เลยศูนย์หั่นเด้
โอ้แม่ศูนย์นำ
ศูนย์นำหั่นเด้
ก็เลยตีความสี่
ผู้เฒ่าก็สิผู้เฒ่าต้องมาแต่ไสแล้วเนาะ
อืมผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
แม่น
แม่เป็นสี่สิบ่
แม่นผู้เฒ่าผู้ชายเด้
อืมครับผม
บ่แม่นแม่หญิงผู้ชาย
ครับก็คือว่าเก้าศูนย์สี่ศูนย์เนาะ
จ้ะจ้ะ
ไอ้สามตัวแล้วว่าเก้าสี่ศูนย์หรือสี่เก้าศูนย์ก็ได้นะครับ
จ้ะ แต่ว่า แม่นเออ
เดี๋ยวเรามาตามคนสุดท้ายทีหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่น
หาเพิ่นมาบอก
ก็เอาเฮาก็เอาบุญเอาลางนำนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
หาเพิ่นมาบอกสามมือซ้อนหนึ่งสี่เนาะแม่เนาะ
แม่นตั่วคันคันได้ตอบจั่งซี้แล้ว
อืม
ใกล้มื้อแม่นแล้วเด้
มาต่ออีก
ต่อยอีกมื้อมื้อใกล้มื้อสิออกสมมุติว่าจั่งมื้อนี้คือมื้อเช้ามาเลขสิออกนี่แหม
เอ้า อีแม่เขาว่าไปเบิ่งหม้อมา
มาต่อยแล้วเด้
อีแม่เขาว่าไปเบิ่งหม้อไปเบิ่งดวงมา
ฮะ
เขาว่าสิมีโชค
ไปดูแต่โดนแล้วดูตั้งแต่ก่อนปีใหม่พู้นว่าช่วงปีใหม่นี่แม่สิมีดวงเด้อ
เต้
ดวงขึ้นอย่างใหญ่เพิ่นใหญ่หยังมันบ่มีเงินเพิ่นดอกว่ามาม้ออยู่
โอ้ก็สิแม่นก็สิแม่นหมอรวยแหล้วมาซอย ก็คือ
มันสิแม่นบ่
แม่นตัว เอฟ ซี ก็สิถูกเลขนำเขาเจ้าก็สิส่งมาให้ใช้ก็สิมีเงินพอได้ซอยพ่อใหญ่นี่แหล้ว
ติ อันก็เว้าเว้าให้อยู่มาม้อนั่น
เออๆ
ก็เลยว่าเอ้าสิมีมาแต่ไสเงินก็บ่มีกินเงินเดือนซื่อแหมว่าซั่นดอกว่า
อืมสิเอาโชคมาแต่ไสว่าติ
เพิ่นเอาเออเพิ่นมาขายหยังบุเพิ่นเลยดูให้เพิ่นเสี่ยงเพิ่นเอาดูเบิ่งก็ดูว่าซั่นดอกเพิ่นเพิ่นมาขอดู
อืม ครับ
เพิ่นเลยท้วง
อืม
โอ้มีโชคตัวนี้ว่าซั่นว่าแต่เจ้าเสียอย่างหนึ่งเด้อลูกชายผู้ใหญ่นั่น
อืมๆ
ลูกชายผู้ใหญ่สิผ่านจักหน่อย
อืม
ผู้น้อยนั่นดี
ครับ
ดีขึ้นมากเลยแม่
สิไข้ขึ้นอืม
ดวงดวงขึ้นหลายเติบว่าซั่นว่า
สิมีโชคไง
ว่าจั่งซี้ล่ะ
เอานะครับก็
แต่ว่ามันก็มีสิมีนำหยังกันเงินคือบ่มีซั่นดอกว่า
แม่ก็สงสัยอยู่ติ
ก็สงก็เลยเว้ากับหมอนั่นล่ะหมอดูนั่นล่ะ
อืม ครับก็พอดีเราหมารวยมากเนาะ
มันหาสิมีมาดอกยายมีคนปรานีว่าจั่งซี้แหม
เออนั่นนั่นนั่นสิแม่นแล้วสิแม่นพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนี่ล่ะนะครับก็สิดูแลคุณยายซอยเนาะ
ก็
ให้คุณยายแบ่งปันในทาง
แม่นพี่น้องก็ดูแลอีหลีเขามาสิเขาก็มาให้พอนั่นนี่ก็พอได้กินนำเขาอยู่เดะล่ะวะ
เอฟซีมีโชคนำ อืมครับ ครับครับวันนี้
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ถือนำให้พี่น้อง เอฟ ซี มีนำมีโชคนำก็สิได้ซอยคุณเหลือคุณตาซอยคุณยายเนาะ
อืม แม่น
เพราะว่าทางช่องนี่ก็คือเฮาส่งไปทั่วประเทศ
แม่น
บัดพี่น้องผู้ เอฟ ซี นำให้เพิ่นเคยจะว่าอีแม่เนี่ยเป็นคนที่ฝันแม่นว่าถึงเลขอยู่ประจำคือแม่เว้าเนี่ย
อาคือประจำแต่ว่าคันคันแม่นคนมีเงินนี่โอ๊ยมันรวยแล้ว
โอ้ยพอ ครับ
ยังว่า
ก็คงสิได้
เทื่อละสิบยี่สิบหนึ่งแหม
ก็คงสิได้ซอยเหลือคุณยายเนาะต่อไปเนาะ
แม่นลางเทื่อสิบบาทก็ยังถูกมันสิเจ็ดร้อยก็ยังถูกเป็นเอ้ยเงินผู้นี้แล้วนี่
เออ
เจ็ดร้อยก็ถูกเป็นไหม
อืมแต่ว่าบ่ซื้อหลายเนาะได้เลยทำนั้นเนาะ
เงินเนาะ แม่น
เอา
ดวงยังว่าดวง
นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ซื้อนำมาคักเด้อนะครับงวดนี้แม่เราว่า
เออ ก็ญ้อนบ่มีน่ะมันเลยเป็นนำดวง
แม่นๆนะครับเอาเทวดาเลี้ยงเนาะ
สา
ที่แม่ว่า
ธุเทวดาเอ้ย
<laughs>
เป็นคือจั่งความเว้านี่เด้อ
เอาเด้อเจ้าปู่เจ้าย่าเด้อนะครับมารวยมาซอยคุณแม่ก็ขอให้ถึก
มาให้ ได้ก็ได้ ฝันแม่นๆอีก
นะ ครับไปฟันแม่นเดี๋ยวมาตามอีกนะแม่เนาะ
วัดหามารุ่นก็ได้สาธุให้เพิ่นได้นำ
อืม ครับ
โปรดภายตั่ว
เก้าศูนย์สี่ศูนย์นี่เนาะแม่เนาะ
จ้าโปรดภาย
เอาสรุปความฝันคุณแม่เนาะ
จ้า
คือความฝันของคุณแม่มีผู้เฒ่านะครับมาหานะครับ
อืมผู้เฒ่า
ศูนย์ให้
ศูนย์ให้บัดก็เลยเป็นคือว่าศูนย์นี่ล่ะไปมันสิมั่นใจนำศูนย์
อืมอีแม่กับศูนย์เพิ่นด้วยกัน
ก็สิศูนย์ท้ายศูนย์หลังล่ะว่างั้น
อีแม่กับศูนย์เพิ่นด้วยกันบ่
ศูนย์นั่นแหละ
โอ้แม่ก็เลยว่าเก้าศูนย์ก็ได้สี่ศูนย์ก็ได้ตัวเนี่ยก็คือเก้าศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าหมอรวยก็ว่าจะมาตามให้โค้งสุดท้ายนะครับหรือก่อนเลี้ยวจักสองสามมื้อก็จะมา
แต่ว่า
มาตามอีกเทื่อนึงนะครับเด้อนะครับ
แต่ว่าอีอีโบนี่มันว่างวดหน้าก็สิเอาสี่หนึ่งจนได้มันยังว่าอยู่
อืมปฏิตามที่หนึ่งแต่แม่
อีอีโบน่ะหลานสาวน่ะ
ครับครับ อืม
สา
อ้าวให้โชคให้หมานเด้อแม่เด
ให้โชคให้ห้มานให้มีผู้ค้ำชู
อ ครับผมให้
อืมให้มันมั่นให้ยืนผู้สิผู้สิมาค้ำก็ได้ให้มันให้ยืนปีใหม่ให้ร่ำให้รวย
หมอรวยได้ซอยคุณแม่เด้อกับคุณตาเด้อนะครับ การสุขสุขคนนะแม่เนาะ
อ่าสาธุ
สาธุสาธุ
เจ้าแม่นางธร
ให้แม่กับพี่พ่อมีโชคเนาะ
เว้าขึ้นมีแต่ความดีๆล่ะจ้ะ
เอานะครับ
มีโชค
อืม
กินแต่เงินเดือนไหลมาพอกิน
<laughs>
แต่ว่าสิสิ้นเดือนหกร้อยโอ้ย
คือ คือว่าเบิดปีนี้แม่ถืออยู่บ่เซาติเบิดปีว่าหั่นน่ะ
ถือคือว่าเซาได้กินนำจั่งซี้ล่ะ
ว่าซั่นก็บ่มีทางอื่นเข้าเลย
รับรับจ้างก็บ่ได้ไปรับจ้างแหม
อืมๆบ่ได้ไปรับจ้างหยังเลย
บ่กระท่อมกินถูกมากระท่อมกินว่าก็พอได้งวดหน้าก็ซื้ออีก
อืม ลูกชายก็บ่ค่อยแข็งแรงบ่
ลูกชายก็แข็งแรงอยู่มันไปเพราะมันมันกินเหล้าเมายามันก็ไปมันบ่ได้เงิน
โอ้เนาะ แล้วเป็นคนกินเหล้าเนาะ อืมเขาก็เขาเลยอาศัยเขาบ่ค่อยได้
ว่าก็อยู่
ก็เลยได้แต่เงินผู้เฒ่าใช้
นำผู้เฒ่า
ครับถือเลขเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เฒ่าสองเฒ่านี่ล่ะ
ก็ถืออยู่ประจำจังซี่
อยู่จั่งซี้ล่ะมันแฮ่งบ่หลาย
แต่ว่าปีใหม่มามีคนมาทวงเหรอใช่ไหม
อืมว่าปีใหม่น่ะไปดูหมอแต่เขามาแต่ไสล่ะ
หมอหมอเขาทวง ครับ
ก็เลยมาขอดูหมอ
ปีใหม่ที่เริ่มมีโชคไงเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้เด้
เขาเลยว่าอืม เริ่มเริ่มมีโชคแล้วเขาว่า
อืมเอากันนะครับก็ให้
ปีใหม่ แต่ว่านบเพิ่นล่ะ
ให้ถือให้หมานเนาะแม่เนาะ
คันแม่นคือคำเว้าอีหลีเพิ่นว่าสิมีผู้จุนเจือ
ให้พี่น้องเอฟ ซีได้ช่วยเหลือเนาะครับผมเอาแต่ขอบคุณแม่
แม่น เพิ่นว่าสิมีผู้ช่วยเหลือจุนเจือ
อืมก็สิแม่นซั่นล่ะแม่เนาะ
คันว่าสิคนสิมีคนหลงโตนสงสารเจ้าว่าจั่งซี้ล่ะเจ้าคนซื่อว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับครับ อืมอืมครับครับอ่าขอให้
อืม
เอฟ ซี เป็นโชคมานำเนาะแม่เนาะ
แม่นสาธุ
เดี๋ยวหมอรวยมาตามให้อีกจักโค้งสุดท้ายนะครับ
อืม
ก็ลองติดตามคุณแม่ไว้เด้อนะครับ
ตายเลาะพุ่นละ
คุณแม่ไพ่
พอมื้อเลขออกเนาะ
เป็นคนฝันแม่นเด้อนะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ